ฟังเสียงนกดิ
ถ่ายกู ถ่ายเห็นข้างหลัง ค้นพบเส้นทางใหม่
แค่ตรงนี้พอไหม <laughs> ดูดิ
นี่นะ
เดี๋ยวกูทำใจก่อนนะกูดูก่อนนะ
กลับเถอะ
ทางไม่น่าไปต่อแล้วอ่ะ
มึงเลี้ยวรถเข้าให้ไว
แต่มึงดูข้างหน้าดิ ข้างหน้าอย่างสวยอ่ะ อยากรู้ไง กูจะถามว่ากูไปดูป่ะ โหนี่เข้าไล่เขาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นไร่เขาแล้วเนี่ย ไร่อะไรวะ ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ปลูกกระหล่ำ
ไม่รู้ ฝรั่งเหรอ
เฮ้ยไอ้น่าจะเป็น
ฝรั่งหน้าตาอย่างนี้เหรอ
กวางตุ้งปะ
ฮะ
กวางตุ้งปะ
ไม่รู้ ไปเถอะ อ่านรถว่ะกลับเถอะ ข้าวเขาพอเปล่า
ไป มึงไปดูวิดีโอกูนะ ที่กูถ่ายไว้นะแล้วมึงดูหัวกูนะ โอ้ยคอยดู
หัวโยกเลยอะ
เออ นมกระเพื่อมเลยอ่ะ
<laughs> ภูมิใจเนาะ
อ๋ออ๋อ
ทางแม่งสู้ชีวิตที่ไหนเลย เฮ้ยกระลอก เขาไปกันสัตว์หลังไดโนเสาร์กูนี่อะไรเนี่ย
สันหลังหัก